ชีวิตคนเฮาก็คือจั่งเข็มนาฬิกาเนาะครับเนาะ นะครับ บ่เคยหยุดคิด บ่เคยหยุดทำ บ่เคยหยุดฝัน บ่เคยหยุดสร้างนะครับ เดินอยู่ตลอดเวลา คือจั่งเข็มนาฬิกานะครับ ถ้าหลายๆ คนก็บอกว่า อยู่ส่ำนี้ก็ดีอยู่แล้ว จักสิดิ้นรนไปหยัง จักสิเฮ็ดไปเฮ็ดหยัง เพราะว่าเนาะครับ ถ้าคิดแบบนั้นมันก็ได้อยู่เนาะครับ แต่ว่าในความเป็นจริงแล้วเฮาก็ลำบากกันละนะครับ ถ้าเฮาคิดสิหยุดคิด หยุดทำ หยุดสร้าง หยุดฝัน ก็ให้เบิ่งเด้อครับเด้อ คนที่เขามีเงินมีทอง หรือว่ามหาเศรษฐี หรือเขารวยแล้วนะครับ เขาบ่เคยหยุดคิดเลย เขาบ่เคยหยุดทำ บ่เคยหยุดฝัน บ่เคยหยุดสร้างนะครับ มีแต่เขาแฮ่งได้หลายเท่าใดแฮ่งสิเอาเท่านั้นเนาะครับ ผมก็บ่เข้าใจคือกันนะครับ ตัวผมนี่ก็บ่เข้าใจคือกันว่ามีหลายๆ แบบนั้น เป็นหยังคือบ่หยุดทำ หยุดคิด หยุดฝัน หยุดสร้างนะครับ ผมว่าใช้ไปฮอดชั่วลูกชั่วหลานก็บ่เบิดนะครับ ก็ยังเฮ็ดยังทำยังสร้างอยู่นะครับ นั่นมันเป็นวิถีชีวิต นั่นมันเป็นวิถีของมนุษย์นะครับ ที่มีความคิด ที่มีอุดมการณ์นะครับ ที่มีความฝันนะครับ บางสิ่งบางอย่างเขาอาจสิบ่ได้เฮ็ดเพื่อตัวเขาเองซะทั้งหมดนะครับ เขาอาจสิเฮ็ดเพื่อเพื่อนมนุษย์ร่วมโลกกับเขานำคือกันจั่งซี้นะ ถ้าเขาหยุดเฮ็ด หยุดทำ หยุดสร้าง หยุดฝัน คนที่อยู่นำเขาก็ได้หยุดคือกันจั่งซี้นะ ผมก็พยายามเข้าใจอยู่ บ่ได้พยายามล่ะ คือเข้าใจเขานั่นล่ะครับ นะครับ คือจั่งนักธุรกิจ หรือว่าเจ้าของธุรกิจ เจ้าของโรงงานใหญ่ๆ จั่งซี้ ถ้าเขาหยุดไปล่ะ พวกเจ้าสิกินหยังจั่งซี้นะ เว้าง่ายๆ นะครับ นั่นคือมันสมดุลกันแล้วนะครับ มันดีแล้วนะครับ เฮาคนทำมาหากินธรรมดาธรรมดานี่ เฮาจงมองคนที่เขามีอยู่มีกิน หรือว่าคนมหาเศรษฐี คนมีเงินมีทองนั่น ก็ถือว่าเขาก็มีบุญคุณนั่นละ ถ้าว่ามีบุญคุณก็บ่แม่นนะครับ เขาก็ดีนั่นล่ะครับ ที่เขาคิดเขาทำเขาสร้างเพื่อพวกเฮานำจั่งซี้นะ เฮาอาจสิบ่เข้าใจเขาดอกนะครับ นั่นล่ะครับ กะที่ผมบ่เข้าใจอย่างหนึ่งก็คือว่า เป็นหยังนะครับ พอมีเงินมีทองแล้ว พอเป็นคนหลอบร่ำคนรวยแล้ว พอเป็นมหาเศรษฐีแล้วนะครับ เป็นหยังคือ หาเรื่องใส่โตเจ้าของจั่งซี้นะครับ ผมก็เห็นหลายคนอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ ขนาดเป็นเศรษฐีหมื่นล้านเนาะครับ แสนล้านนะครับ หาเรื่องใส่โต จนได้เข้าไปนอนอยู่ในคุกนั่นนะครับ ก็คงสิบ่เอ่ยชื่อนะครับเนาะ ก็หลายๆ คนก็สิฮู้นะครับ ก็เป็นอดีตผู้นำนั่นล่ะ <laughs> นะครับ มีคนไทยชื่นชอบแทบสิทั่วประเทศนะครับ เอาไปเอามานะครับ เอาไปเอามา กลายเป็นคนซังเบิดประเทศนะครับ กลายเป็นนักโทษจั่งซี้ เข้าไปอยู่ในคุกจั่งซี้นะครับ ผมว่ามันเป็นที่หยังที่หดหู่ใจนะครับ ในสังคมไทยเฮานะครับ ในสังคมไทยเฮานะครับ แก่งแย่งชิงดีกัน ย้านกันได้ดี ย้านกันได้ลื่น จั่งซี้นะครับ พากันชิงอำนาจกันจั่งซี้นะครับ พากันปั่นกระแส สร้างกระแสเกลียดชังกัน สร้างกระแสเกลียดชัง เพื่อเรียกความนิยมจั่งซี้ ให้กับพรรคกับพวกเจ้าของนะครับ ยิ่งซุมื้อนี้นะครับ ยิ่งมีสื่อโซเชียลนะครับ ในช่องทางต่างๆ นะครับ พวกที่ใช้สื่อนะครับ เป็นผลประโยชน์แก่ตัวเจ้าของนี่ก็หลาย แก่พรรคแก่พวกเจ้าของก็หลายนะครับ บอกง่ายๆ นะครับ ผู้ใดสิขึ้นมาเป็นผู้นำ ผู้ใดสิอยากมีชื่อเสียงก็ใช้สื่อนี่แหละครับ นะครับ ผมสิยกตัวอย่างนะครับ อยากเป็นผู้นำ อยากเป็น สส. จั่งซี้ ใช้สื่อนะครับ ใช้สื่อสร้างกระแสนะครับ อาจสิกระแสดีหรือกระแสบ่ดีล่ะครับ ก็สร้างกระแสนะครับ สร้างกระแสความนิยม สร้างกระแสความเกลียดชังนะครับ ใส่ร้ายกันและกันนะครับ เว้าซุมื้อซุมื้อนะครับ ว่าผู้นั้นบ่ดีจั่งซั้น ผู้นี้บ่ดีจั่งซี้ พวกเฮาที่เป็นคนเสพสื่อนี่กะ หาลางเทื่อกะถืกเป่าหู เว้าง่ายๆ ซะนะครับ ไปเชื่อเขานะครับ ไปเชื่อเขาว่าเขาสิมาซ่อยให้เฮามีชีวิตที่ดีขึ้นจั่งซั้นจั่งซี้นะครับ ผมก็เห็นหลายอยู่ ลางคนก็เชียร์นะครับ เทิดทูน จนว่าหัวปักหัวปำนะครับ นำเชียร์ นำยกย่อง นำสรรเสริญ พวกหมู่นี้นะครับ จนว่าโงหัวบ่ขึ้นก็มี จนเริ่มคิดมามองตัวเจ้าของว่าบ่มีสิกินอยู่แล้ว <laughs> จั่งซี้นะครับ ไปสนับสนุนคนนะครับ ที่คิดบ่ดี คิดแค่ผลประโยชน์แต่พรรคแต่พวกเจ้าของจั่งซี้นะครับ ไปเป็นเบี้ย เว้าง่ายๆ ไปเป็นเบี้ยให้พวกหมู่นี้ เว้าง่ายๆ ซะครับเนาะ ผมนี่ก็บ่ได้ต้องการว่าสิว่าให้ผู้นั้นผู้นี้ดอกครับ ผมเว้าในภาพรวม ผมเว้าในภาพที่ผมเห็นเนาะครับ เพราะว่าผมบ่ได้ไปสนับสนุนผู้ใดผู้หนึ่งแบบเป็นการส่วนตัวอยู่แล้วนะครับ ผมบ่ได้เชียร์ผู้ใดผู้หนึ่งเป็นการส่วนตัวอยู่แล้ว ผมก็เว้าในฐานะที่เป็นคนไทยคนหนึ่งเท่านั้นล่ะครับ ที่เป็นคนไทยคนหนึ่งเท่านั้นนะครับ ที่มองเห็นแล้วมันผิดปกตินะครับ ความคิดคนไทยนะครับ บางพรรคบางพวกบางกลุ่มนะครับ ที่มันผิดปกตินะครับ เฮ็ดให้นะครับ ประเทศไทยเฮามันสะดุดในทางความคิดนะครับ เพราะว่ามันมีคนมาใส่ข้อมูลในความคิดของประชาชนนะครับ เฮ็ดให้ประชาชนมีแต่ความเกลียดชังกัน มีผู้นำสร้างความเกลียดชัง ประชาชนก็มีแต่ความเกลียดชังนั่นล่ะครับ มีผู้นำโง่ ประชาชนก็โง่นั่นล่ะครับ เว้าง่ายๆ ซะเนาะครับ ก็โอเคครับ ก็มาเว้ามาพูดมาคุยนะครับ ก็ขอขอบคุณเด้อครับเด้อ ถ้าผู้ใดมาเห็นคลิปนี้แล้วก็ชอบไปหยังก็ขอบคุณหลายๆ ครับ ก็สิขอจบไว้เพียงเท่านี้แหละครับ ครับผม สวัสดีครับ